Days like this, I want to drive away.
Hey, look at that girl.
Where is she?
Look over there.
Hmm? I can't see. What does she look like?
She has got curly hair.
Oh, that girl. She's so beautiful.
Yes, of course.
Oh my God. Hi there.
Hi.
Hello guys. คนทุกคนนะครับ จะมีบุคลิกและก็ลักษณะที่แตกต่างกัน มีความเฉพาะเจาะจงของแต่ละบุคคล บางคนผมยาว บางคนผมสั้น บางคนผมหยิก บางคนผมตรง บางคนตาสีฟ้า บางคนก็ตาสีดำ บางคนตัวสูง บางคนตัวเตี้ย บางคนตัวอ้วน บางคนตัวผอม แต่ละคนนะครับก็มีลักษณะบุคลิกภาพภายนอกที่แตกต่างกัน รู้ไหมครับในภาษาอังกฤษเนี่ยมีคำศัพท์ที่ใช้ในการอธิบายถึงความแตกต่างในลักษณะของแต่ละบุคคลครับ เราเรียกสิ่งนั้นว่า describing people describing people คือการอธิบายบุคลิกภายนอกของคนนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับครูปังปอนด์สอน Eng จะพานักเรียนทุกคนนะครับไปรู้จักคำศัพท์ที่ใช้ในการอธิบายถึงบุคลิกภาพภายนอกนะครับ ลักษณะภายนอกของบุคคลกันครับ ไปชมกันเลย นักเรียนทุกคนครับสำหรับเรื่องของ describing people จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอธิบายบุคลิกภายนอก ลักษณะภายนอกของบุคคลครับ โดยวันนี้นะครับครูได้เอาตัวละครดังๆจากการ์ตูนของดิสนีย์มาทั้งหมดเลย เดี๋ยวครูนะครับ จะอธิบายคำศัพท์ แล้วให้นักเรียนนะครับ ช่วยกันพูดตาม สะกดตาม ออกเสียงตามคุณครูปังปอนไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว let's go สำหรับตัวละครแรกที่เราจะพูดถึงวันนี้ ตัวอะไรครับ อ่า ซินเดอเรลล่า เชื่อว่านักเรียนทุกคนนะรู้จักนะครับ ซินเดอเรลล่า กับรองเท้าแก้วของหล่อน ซินเดอเรลล่านะครับ มีผมสี สีบลอนด์นะครับ สีบลอนด์ เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า blonde blonde B L O N D blonde blonde Cinderella has got blonde hair แปลว่า ซินเดอเรลล่ามีผมสีบลอนด์ องค์หญิงถัดไปครับ เป็นองค์หญิงที่คุณปังปอนชอบที่สุดเลย ก็คือองค์หญิงเบล จากเรื่อง Beauty and the Beast โฉมงามกับเจ้าชายอสูรครับ สำหรับเจ้าหญิงเบลเนี่ย มีผมสี อ่า สีน้ำตาลถูกต้องไหมครับ brown brown B R O W N brown brown แปลว่าสีน้ำตาลครับ เจ้าหญิงองค์ถัดไปเป็นเจ้าหญิงที่ดังมากๆเลยของดิสนีย์ก็คือเจ้าหญิง Ariel จากเรื่อง Little Mermaid หรือว่าเรื่องเจ้าหญิงเงือกน้อยนั่นเองครับ Ariel นะครับมีผมสี red red R E D red red Ariel has got red hair. Ariel has got red hair. แปลว่า Ariel มีผมสีแดงครับ ต่อไปจะเป็นฝั่งวายร้ายนะครับ และก็ตัวละครสมทบ ท่านแรกเลย Cruella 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 เนี่ยจะเป็นตัวละครตัวร้ายจากเรื่อง หนึ่งร้อยเอ็ด Dalmatian นะครับ โดยมีทรงผมในลักษณะของ medium hair M E D I U M medium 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 hair ก็คือผมยาวปานกลางครับ ไม่สั้นไปและก็ไม่ยาวไป โดยผมของครูเอล่าเนี่ยจะประกอบไปด้วยสองสีด้วยกัน สีแรก white white W H I T E white white สีขาว อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นผมสี black black B L A C K black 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 แปลว่าสีดำครับ คนถัดไปนะครับท่านนี้เลยบุคคลสำคัญ เป็นตัวร้ายจากเรื่องซินเดอเรลล่าก็คือแม่เลี้ยงใจร้ายนั่นเอง โดยแม่เลี้ยงใจร้ายมีทรงผมที่เป็นผมสั้นครับ เราเรียกผมสั้นว่า short hair S H O R T short short แปลว่าสั้นครับ โดยผมของแม่เลี้ยงใจร้ายนอกจากจะเป็นผมสั้นแล้วเนี่ย ยังมีสีอะไรครับ อ่า สีเทา G R E Y gray gray แปลว่า สีเทาครับ ท่านสุดท้ายนะครับ ก็คือคนแคระจากเรื่อง Snow White นั่นเอง โดยคนแคระท่านนี้นะครับจะมีผมที่เป็นหัวล้านนั่นเองนะครับ โดยเราเรียกหัวล้านว่า blonde blonde B A L D blonde blonde แปลว่าหัวล้านครับ เอาละครับ เรามาพบกับเจ้าหญิงองค์ต่อไปครับ แถบด้านตรงกลางนะครับ ท่านแรกซ้ายมือครับ เจ้าหญิงโพคาฮอนทัส โพคาฮอนทัส เป็นเจ้าหญิงแห่งชนเผ่าอินเดียนแดงครับ โดยผมของเจ้าหญิงโพคาฮอนทัสเนี่ยจะมีลักษณะที่ตรง ถูกต้องไหมครับนักเรียน ผมตรงเราพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า straight hair straight S T R A I G H T straight straight Pocahontas had straight hair แปลว่าเจ้าหญิงโพคาฮอนทัสมีผมตรง เจ้าหญิงต่อไปครับ เป็นเจ้าหญิงที่สบายที่สุดเลยก็คือเจ้าหญิงนิทรา นอนหลับอย่างเดียวตื่นมามีสามีเลย เจ้าหญิงเจ้าหญิงนิทรานะครับ มีทรงผมหยักโศกเห็นไหมครับ ก็คือ ยาว นะครับ เป็นทรงผมที่ผสมกันระหว่างผมหยิกและผมตรง เราเรียกผมชนิดนี้ว่าผมหยักโศก โดยผมหยักโศกภาษาอังกฤษเราเรียกมันว่า wavy wavy W A V Y wavy wavy แปลว่าผมหยักโศก ต่อไปครับ เจ้าหญิงเมริดาจากเรื่อง Brave เห็นไหมครับ ทรงผมเป็นฟูฟูผมหยัก ผมหยิกอ่าผมหยิกภาษาอังกฤษเราเรียกมันว่า curly hair C U R L Y curly hair curly แปลว่า ผมหยักครับ ต่อไป ท่านนี้นะฮะครูจำไม่ได้ว่ามาจากเรื่องอะไร นักเรียนใครทราบบอกครูได้นะครับ ท่านนี้นะครับมีทรงผมเห็นไหมฮะชี้ตั้งเลยเป็นทรงผมตั้งๆแบบนี้นะครับ เราเรียกผมทรงตั้งๆแบบนี้ว่า spiky spiky S P I K Y spiky spiky แปลว่าผมตั้ง ท่านต่อไปครับ อันนี้น่าจะชื่อว่าเสมียน มาจากเรื่องของ Peter Pan อ่า มาจากเรื่องของ Peter Pan นั่นเองผมเชื่อว่านักเรียนรู้จักกัปตันฮุก Peter Pan แน่นอนตัวร้ายนะครับ โดยเขามีทรงผมที่เป็นผมแบบว่าเป็นจอนแบบนี้ครับ เราเรียกจอนแบบนี้ว่า sideburns sideburns S I D E B U R N S sideburns sideburns แปลว่าจอนครับ ต่อไปขวัญใจเด็กๆเลย Tinkerbell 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 จะมีทรงผมนะครับสองแบบด้วยกัน แบบแรกเนี่ยเขาจะมีผมที่ปกหน้าผากแบบนี้เราเรียกมันว่า fringe fringe F R I N G E fringe fringe แปลว่าผมปกหน้าผาก และด้านบนนะครับ เป็นก้อนๆแบบนี้เราเรียกมันว่า bun bun B U N bun ต่อไปครับ ท่านนี้เนี่ยจะเป็นคนรับใช้นะครับ อยู่ในพระราชวังของเจ้าชายฟิลิป ซึ่งเป็นเจ้าชายในเรื่องของแอเรียลนั่นเองครับ โดยทรงผมของเขาจะเป็นทรงหางม้าแบบนี้นะครับ เราเรียกหางม้าแบบนี้ว่า ponytail ponytail P O N Y T A I L ponytail ponytail ทรงผมหางม้าครับ และสุดท้ายนะครับ ท่านนี้ก็จะเป็นจากตัวละครจากเรื่องของ Tinkerbell เหมือนกัน ผมของเขาเนี่ยจะเป็นผมที่มีการถักเปียครับ โดยผมที่ถักเปียเราเรียกมันว่า plait plait P L A I T plait แปลว่าผมถักเปียครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของการอธิบายลักษณะใบหน้าครับ ท่านแรกเลยพ่อมด พ่อมดนะครับ จะมีเห็นไหมครับ ตรงนี้คือเครายาวเลย เครานะครับ เราพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า beard beard B E A R D beard beard ท่านต่อไปครับ คือกัปตันฮุก จากเรื่อง Peter Pan เป็นตัวร้ายเลยจากเรื่อง Peter Pan ครับ โดยกัปตันฮุกนะครับจะมีหนวดน่ารักน่ารักอยู่ยาวๆเหมือนหนวดของแมลงสาบเลย เราเรียกหนวดว่า mustache mustache M O U S T A C H E mustache mustache แปลว่า หนวดครับ ต่อไปนะครับจะเป็นจาฟา จาฟาเนี่ยเป็นตัวร้ายจากเรื่องของอลาดินนั่นเอง โดยจาฟาจะมีหนวดที่เหมือนกับเคราแพะครับ เป็นเคราที่เหมือนเคราแพะแบบเนี้ย เราเรียกเคราแพะแบบนี้ว่า goatee goatee G O A T double E goatee goatee แปลว่าเคราแพะ ต่อไปครับ คุณผู้หญิงท่านนี้ที่มีแบบสีปากร้อนแรง เขาคือเออร์ซูล่าจากเรื่อง The Little Mermaid เป็นตัวร้ายครับ จากเรื่องของเจ้าหญิงเงือกน้อยแอเรียลนั่นเอง โดยเออร์ซูล่าเนี่ยจะมีไฝ ไฝเนี่ยจะเป็นบุคลิกที่เป็นลักษณะเด่นของเออร์ซูล่าเลย โดยไฝแบบนี้ครับ เราจะเรียกมันว่า mole mole M O L E mole mole แปลว่าไฝครับ ต่อไปจมูกยาวๆ เป็นหุ่นไม้ห้า Pinocchio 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 นะครับ ก็จะมีจมูกที่ยาวเวลาที่เขาพูดโกหก โดยเราจะเรียกบุคลิกที่มีจมูกยาวว่า long nose long nose L O N G N O S E long nose long nose แปลว่าจมูกยาวครับ ต่อไปนะครับ ช้างน้อยน่ารักดัมโบ ดัมโบจะเป็นช้างที่มีบุคลิกกับบุคลิกลักษณะนะครับ ที่แตกต่างจากช้างทั่วไป คือเขาจะมีหูใบใหญ่ ด้วยหูใบใหญ่เนี่ยเราเรียกมันว่า big ears big ears สะกดได้ว่า B I G E A R S big ears big ears แปลว่า จมูกใหญ่ครับ แปลว่าหูใหญ่นะครับ โดยท่านถัดไปก็จะเป็นคนแคระนะครับ คนแคระนะครับ จากเรื่อง Snow White นั่นเองนะครับ โดยคนแคระท่านนี้เนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างก็คือเขาสวมแว่นครับ โดยแว่นภาษาอังกฤษเราเรียกมันว่า glasses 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 นะครับ สะกดได้ว่า G L A S S E S glasses glasses แว่นตานั่นเอง สุดท้ายครับ ยายแก่น่ากลัวคนนี้ มาจากเรื่องของ Snow White เป็นตัวร้ายเรื่องของ Snow White นั่นเองนะครับ โดยยายแก่นะครับ จะมีลักษณะที่เป็นตีนกาย่นๆ เราเรียกตีนกาว่า wrinkles wrinkles W R I N K L E S wrinkles wrinkles แปลว่า ตีนกาครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ ที่เกี่ยวกับการอธิบายบุคลิกลักษณะภายนอกของบุคคลกันแล้ว ครูเชื่อว่าเราสามารถนำความรู้ไปใช้ทั้งในใบงาน และใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับใบงาน สามารถสอบถามครูผ่านทาง ไลน์ แอดนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูปังปอนด์สอนEng ก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย อันยอง
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen.